ากกินน้ำพริกอ่องเงาหอนี่สอบเสร็จก็เลยแวะไปแวะติกาก่อนที่จะปิกบาเด้อสุเขากาตีนี่นะห้อยปูปลามันตึงสดขนาดนี้หน่อยยังมีผักกาดจอวันนี้ใครอยากกินน้ำพริกอ่องว่าจะไปเงียคนเดียวสื่อพักสื่อใหม่เรียบร้อยแล้วก็ต้องอย่าลืมขาดหมูเลย
วันนี้ นี่ นะ นะ เลย
วันนี้โขกน้ำพริกเองเลยเนอสุเขาแข่งจุกจุกจ้าตำน้ำพริกคนเดียวนี่มันตึงเหมาะตึงลำแต่แต่รับความลำก็อยู่ที่ข้างๆหันนะอ่างเคอส้มเคอส้มก่อนเราก็จะไปโลกผักกาดกันลับของความอร่อยของผักกาดต้มนะใส่เกลือให้หน่อยเสร็จแล้วก็หมอกของมันซอมแรมซอมแรมเนี่ยออกมาแล้วเราก็จะไปพัดน้ำพริกกัน
พริก สั่ง ใครอยากกินข้าวขนาดเลยก็เลยฟัง
เปล่าเงี้ยเวลาก็เมินเนาะว่าเป็นของมักของโปรดอยู่แล้วเจือขนาดอะน้ำพริกมันหอยแหงก้าเราก็จะอ่อยผักป้อมผักป้อมนี่ขาดได้เลยเนอะแต่มักว่าไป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 กินข้าวกันเถอะแต่วันนี้นะน้ำแก้วนะแม่ส่งมาตีบาทลำลำปะลำปะเลอลำแบบลำขนาดวันนี้สอบเซตมามันก็โหกินข้าวปิ้นดูลีดูลำข้าวหนึ่งข้าวเหนียวเราก็มากินน้ำพริกอ่องตีโต๊ะเก่าเงียอ่ะ
เนี่ย กิน มัก โต๊ะ มัน
ลำแบบปบมืออะจะเนอะสุขาวไปกินข้าวกันเถอะ